สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาพบกับพี่กบอีกแล้วนะครับในช่องนะฮะสร้างโอกาสนะครับวันนี้นะเป็นสถานการณ์ที่ในแปลงทุเรียนเนี่ยส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องของฝนตกนะติดต่อกัน ที่นี่นะในจังหวัดระยองเขาชะเมาเนี่ย ตั้งแต่ประมาณวันที่สิบเก้ามานะฝนตกไล่มาเรื่อยเลยนะฮะก็มีความชื้นนะก็วันเว้นวันหรือวันเว้นสองวันฝนตกมาซึ่งสถานการณ์แบบนี้ผมเองนะก็นะอยากจะสอบถามผู้เชี่ยวชาญคือคุณโรจน์เนี่ยตอนนี้อยู่ด้วยกันแล้วครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวไปสอบถามไปพบกับคุณโรจน์ต่อไปนะครับสวัสดีครับคุณโรจน์ครับ
ครับสวัสดีครับพี่กบครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
ครับวันนี้ครับคุณโรจน์ครับวันนี้ก็อย่างที่ผมเกริ่นเมื่อสักครู่นี้ครับคุณโรจน์ครับมีแนวทางยังไงฮะสำหรับคนที่เจอปัญหาแบบนี้จะแก้ไขหรือป้องกันยังไงและมีแนวทางยังไงที่จะแนะนำเพื่อนๆครับ
อ๋ออย่างนี้นะครับเพื่อนๆคือจังหวะนี้มันความชื้นสูงนะความชื้นในอากาศสูงแล้วก็ มีปัญหาเรื่องดอกกำลังบานแล้วร่วงนะครับเพื่อนๆอย่างนี้นะครับดอกกำลังบานแล้วเราปัดไปร่วงเนี่ยเพื่อนๆครับผมอยากให้เพื่อนๆถ้ามีดอกรุ่นเกสร มีดอกหลายรุ่นนะให้ตีเกสรให้ให้ตีดอกนะฮะปลายกิ่งออกนะครับเพื่อนๆแล้วก็พยายามฉีดยาฆ่าเชื้อราเนาะเอายาฆ่าเชื้อรานะฮะ
มีอะไรบ้างครับ
ผม ของผมตอนนี้ผมใช้ตัวตัวแคปแทนนะฮะใช้แคปแทนเนาะยาฆ่าเชื้อราตัวนี้เป็นยาผงนะฉีดที่ดอกครับ
อ๋อ
คืออย่างนี้นะครับเพื่อนๆผมไม่รู้ว่าสูตรนี้ผมเพื่อนๆจะใช้ได้ผลไหมแต่ผมใช้แบบนี้เลยนะครับผมเอามาให้ดูเลยเพราะว่าเพื่อนๆโทรมาสอบถามตลอดเลยครับตอนนี้ก็คิดว่าเป็นปัญหานะผมพยายามจะแนะนำในสิ่งที่ผมใช้นะตัวเนี่ยครับชื่อสามัญเนาะเพื่อนๆยี่ห้ออะไรก็ได้ครับดูชื่อสามัญ
อืม สามัญนะสามัญแคปแทนนะตรงนี้นะครับ
แคปแทนครับ แคปแทนครับฮะแคปแทนแล้วก็อย่างนี้นะครับเพื่อนๆใช้ตัวนี้นะฉีดฉีดกำจัดเชื้อราสักครั้งหนึ่งเพราะว่าหนึ่งฝนตกสองน้ำค้างแรง ความชื้นสูงครับเพื่อนๆเอาเชื้อราสักครั้งครับเพราะว่ามันจะมีโอกาสที่จะหลุดร่วงได้นะครับเพื่อนๆ
ครับ
แล้วก็แนะนำอีกตัวนะครับเพื่อนๆสำหรับสำหรับเพื่อนๆที่หางแย้ไหมแล้วนะหางแย้ไหมแล้วอย่างนี้นะครับหางแย้ไหมเนี่ยให้ใช้ออกซินนะครับเพื่อนๆออกซินฉีดนะครับกับจุลธาตุอาหารพืชเราเนาะนะครับ
อืม อ๋อใช้คู่กันเลย
จุลธาตุอาหารพืชครับ
ผสมด้วยกันได้เลยใช่ไหม
ผสมด้วยกันครับแต่ออกซินเนี่ยใช้แค่สามสิบซีซีพอนะต่อน้ำสองร้อยลิตร สามสิบซีซีนะครับเพื่อนๆอย่าไปใช้เกินนะเป็นเป็นฮอร์โมนอันตรายเนาะต่อน้ำสองร้อยลิตร
อืม สองร้อยลิตรสามสิบซีซี
ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับเพื่อนๆสำหรับคนที่เคยใช้จะรู้เนาะ
ครับ อืม
จะทำให้พลิกลูกเร็วโอกาสจะหลุดร่วงยากครับ
อืม
แล้วเพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆเนาะที่ใช้ยิปซัมหว่านทางดินแล้วนะครับเพื่อนๆให้ใช้ตัวโบลอนนะครับตัวเนี้ยโบลอนผงเนาะ
อ๋อนี่โบลอนผง
โบลอนผงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะฮะผมใช้
โบลอนเดียวโบลอนเดียวใช่ไหมอันเดียวกัน
โบลอนเดี่ยวห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์พี่พี่พี่กบให้เพื่อนๆดูใกล้ๆหน่อย
อ๋อสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
ว่ามันคืออะไร
ครับ
เห็นไหมเพื่อนๆดูนะบริษัทอะไรนะฮะเพื่อนๆดูเองเนาะยี่ห้ออะไรเนี่ยเพื่อนดูเอง ตัวนี้คือผมใช้แล้วมันดูดซึมดีฮะลดการหลุดร่วงคิดขึ้นลูกก็ดี
อืม มันเป็น มันเป็นลักษณะแบบผงสีขาว
ผงครับผงครับ สำหรับคนที่ใส่ยิปซัมแล้วเนาะอ่าแคลเซียมไม่ต้องครับเอาโบลอนเดี่ยวไปเลย นะเพื่อนๆนะผมเองก็มีเรื่องจะบอกแบบนี้ครับ
อื ม
ให้ถ้าเพื่อนๆไม่ส่งไม่เข้าใจตรงไหนแล้วก็สามารถมาสอบถามใต้คอมเมนต์ได้นะครับเพื่อนๆ
อืม ครับ
สรุปนะครับเพื่อนๆถ้ามีฝนตกน้ำค้างแรงความชื้นสูงเพื่อนๆใช้ยาเชื้อราแคปแทนครับฉีดเลยนะครับ
อืม
และกรณีที่ปัดไปแล้ว ดอกร่วงเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันหนึ่งเกิดจากเชื้อราละสองมีดอกดกไปไหมปลายกิ่งตีออกเลยนะครับเพื่อนๆยิ่งยิ่งตรงกลางตรงกลางกำลังบานและปลายกิ่งยังตูมอยู่น่ะมันจะมันจะดึงอาหารไปปลายกิ่งเนาะทำให้ดอกร่วงได้เพื่อนๆขอให้ตีออกก่อนนะมันช่วยได้ครับเพื่อนๆ
อืม อืมตีออกปลายกิ่งก่อน
ตีออกตรงปลายกิ่งตีออกครับเพื่อนๆ
ครับ
แล้วเพื่อนๆที่ใส่ยิปซัมมาแล้วเนี่ยไม่ต้องเปลืองซื้อแคลเซียมโบรอนแล้วนะครับใช้โบรอนเดี่ยวเลยผมลืมบอกไปอัตรานะครับ
อืม อ๋อ อืม
เอ่อตัวเนี้ยสองขีดสองสองขีดถึงสองขีดครึ่งนะคือหนึ่งกิโลอ่ะใช้ในน้ำเอ่อ สี่พันถึงห้าพันลิตรครับหนึ่งกิโล ราคาซื้อตามเว็บไซต์ก็ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบถึงสี่ร้อยบาท
สองขีดหรือสองขีดครึ่งต่อน้ำเยอะสองร้อยลิตรสอง
ครับ ถ้าถ้า ต่อต่อน้ำพันลิตร
ต่อน้ำพันลิตร
ต่อน้ำพันลิตรฮะ
อืมต่อน้ำพันลิตร
ฮะก็เพื่อนๆถ้าซื้อตัวเนี้ยราคาสามร้อยเจ็ดสิบถึงสี่ร้อยบาทเพื่อนๆจะได้น้ำสี่พันถึงห้าพันลิตร ก็ประหยัดลงไปอีกครับถ้าเพื่อนๆซื้อแคลเซียมโบรอนตามร้านน่ะก็
อืม
ลิตรหนึ่งก็สองร้อยสามร้อยครับเพื่อน
โอ้โห นี่เผยหมดเลยนะเนี่ย
ๆก็เป็นห่วงครับเพื่อนๆต้องลดต้นทุนนะผมไม่รู้ว่าปีนี้จะเกิดอะไรขึ้นฮะ
อืม
เพื่อนๆอย่าลืมครับเพื่อนๆติดตรงไหนตรงนี้ถ้าเชื้อราความชื้นสูงน้ำค้างแรงใช้ตัวนี้ อ่าแล้วเพื่อนๆถ้าใส่ยิปซัมมาแล้วไม่ต้องใช้ยิปซัมไม่ไม่ต้องใช้แคลเซียมโบรอนแล้วนะครับใช้เฉพาะโบรอนเดียวเลย
อืม
เพราะว่าแคลเซียมที่เพื่อนๆใส่ที่อยู่ในยิปซัมมันเพียงพอสำหรับต้นไม้แล้วเพียงแต่เติมโบรอนให้เขา
อืม
แค่นี้ลูกก็โตแล้วครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการพลิกลูกพลิกลูกแล้วก็ต้องการเอ่อต้องการลูกร่วงเนาะ ก็ใช้ตัวนี้อาหารพืชจุลธาตุแล้วก็ออกซินตัวนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็สามารถที่จะบวกโบรอนได้ได้ด้วยนะฮะเนี่ยเพื่อนๆบวกกันได้เลยนะครับเพื่อนๆอัตราที่ผมบอกนะ
โอ้โห อืม บวกกันได้เลย ครับ
ออกซิน สามสิบซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร
ครับ
อ่าอันนี้ อ่า
เอ่อ
คือผมผมใช้ผมใช้ทีละพันลิตรเนาะ
พันลิตร
ผมใช้สองขีด ตัวโบรอนเดี่ยวนะผมใช้สองขีด
อืม ถ้าสองร้อยลิตรก็ลดตามสัดส่วน
ลด ตามลงมานะผมก็คือผมใช้ถังใหญ่นะผมบอกหมดนะครับผมทำยังไงบอกอย่างนั้นนะครับ
ครับ ครับครับ อืม
ผมอาจจะพูดเร็วไปหน่อยนะครับเพื่อนๆลองกอดูเนาะก็แค่นี้ครับ
ครับ ชัดเจนมากครับคุณโรจน์ครับ
เป็นห่วงครับเป็นห่วง
ครับ ชัดเจนมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ ก็นะวันนี้
เนี่ย พี่กบลองมาดูระยะฉีดระยะฉีดออกซินเนาะอ่ะดูตรงนี้ดีกว่า
เดี๋ยวดูดูดูสภาพ อ่า ดูดูสภาพปัจจุบันเลยนะครับ
พี่กบเขาหน่อย ระยะฉีดออกซินคือระยะนี้พี่กบเขาเนี่ยออกซินฉีดได้ระยะเนี้ยเนี่ยไล่ๆดูนะครับพี่กบออกซินไล่ๆละ เนี่ยมันจะไม่ร่วงพี่กบก็ดูมันจะไม่ร่วง
โอ้
เนี่ยพี่กบดูซูมอยู่หมดนี่พี่กบอันนี้กิ่งล่างแล้วกิ่งบนพี่กบดูกิ่งบน
อ๋อ
เนี่ย พี่พี่กบลองไล่ตั้งแต่นั้นเลยกันพี่กบเห็นไหมเนี่ยมันจะไม่ร่วงฮะ
ครับ
มีเท่าไหร่ก็ไม่ร่วง พี่กบขึ้นข้างบนเลยนะดูดูฮะขึ้นข้างบนแล้ว
อืม
โดยรวมเนี่ยไม่มันไม่ร่วงครับ บางทีเพื่อนๆเอ่อไม่ได้ฉีดป้องกันเชื้อรานะก็จะมีปัญหาเออพี่พี่กบบอกเพื่อนอย่าง
ครับ
ระยะนี้เนาะเออเพื่อนๆครับระยะนี้เนาะเพื่อนๆมีโอกาสเพื่อนๆก็ฉีดยาเพี้ยไฟตลอดเนาะระยะเนี้ยกันหนามจีบครับเพื่อนๆฉีดยาเพี้ยไฟ
ครับ อ๋อฉีดได้แล้วใช่ไหมฮะแบบนี้
ฮะผมผมฉีดไปแล้วเนาะเนี่ยปนยาเพี้ยไฟไปเลยครับเนี่ยพี่กบดูครับ
อืม
คือเป็นห่วงครับพี่กบลองดูมันไม่มีร่วงของเราไม่มีร่วงเลยครับเนี่ย
อืม
เนี่ย เนี่ยพี่กบดูครับเนี่ย ไม่มีร่วงเห็นไหมฉีดออกซินได้แล้วนะครับเนี่ยเพี้ยไฟออกซินยาเชื้อราเนาะแล้วก็อาหารพืชจุลธาตุพี่กบครับเนี่ยดู ในต้นเดียวพี่กบเห็นไหมมันมีหลายรุ่น มีหลายรุ่นมันก็ไม่ร่วงครับไม่ร่วง
ครับ
แต่เพื่อนๆพี่กบเห็นไหมว่าปลายปลายกิ่งผมจะไม่ได้เอาไว้ เพราะพวกนี้ร้ายนะฮะมันจะดึงอาหารพวกนี้ไปทำให้ลูกให้ร่วงได้ครับ
อ๋อ
นี่ครับ
แตะแล้วก็ไม่มี
ไม่มีร่วงครับไม่มีร่วงฮะของเราไม่มีร่วงครับ
ไม่มีร่วง อืม
ก็เป็นห่วงเพื่อนๆนะดูนะครับเนี่ยเห็นไหมไม่ร่วงพี่กบดูไม่มีร่วงครับ การขึ้นลูกก็ดีพี่กบดูการขึ้นลูกก็ขึ้นเต็มหมดพี่กบกงกงเป๊ะนะขึ้นไปนู่นเลยพี่ ก็มีแค่นี้ครับผมใช้แค่นี้ก็บอกแค่นี้ครับนะไม่มีอะไรกว่านี้ครับ
โอ้โห
ใบอ่อนตอนนี้ก็ตันหมดแล้วครับ พี่กบ
ก็โดยรวม
มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหม
ใน ที่แปลงไม่มีปัญหาอะไรเลย ไม่กังวลเลยใช่ไหมฮะ
ผมไม่กังวลแต่เพื่อนเพื่อนผมที่อยู่ในที่อยู่ที่รู้จักกันนะเขาโทรมาถามเยอะ
ครับ ครับ
ผมก็เป็นห่วงฮะคนที่ใช้จุลธาตุเราบ้างอาหารพืชเราบ้างแล้วก็มีปัญหาดอกร่วง
อืม
แล้วก็เอ่อใบอ่อนเนาะ
อืม
ใบอ่อนนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆใส่ใส่ทางดินด้วยยิปซัมไปแล้วเนาะเพื่อนๆหาดีเกลือฝรั่งนะครับหรือแมกนีเซียมซัลเฟต
ครับ
อายุเจ็ดปีขนาดผมเนี่ยใส่สักสามขีดก็พอครับโรยโรยได้สองรอบนะห่างกันสิบห้าวันโรยสองครั้งครับ
อืม อืม
ครับจะช่วยเร่งใบแก่ให้เร็วขึ้นครับ
ครับ
ครับ
โอ้
เพื่อนๆสอบถามเลยนะมีอะไรสอบถามใต้คอมเมนต์เลยนะครับเพราะว่าผมกับพี่กบด้วยความเป็นห่วงเนาะ
ครับ
ครับ เดี๋ยวจะพลาดกันใหญ่พี่กบลองดูครับไม่มีร่วงครับคือให้เพื่อนๆมั่นใจครับเดินที่ผมบอกเรื่องยาเมื่อกี้แล้วก็เนี่ยผมใช้จริงๆ
ครับ
ผมใช้จริงๆครับไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าใช้อย่างบอกอย่างนะครับเอามาให้ดูเลยครับเนี่ยพี่กบดู เนี่ยอยู่กำลังบานของผมมันก็ไม่ร่วงไม่อะไรฮะขึ้นลูกก็ขึ้น เบื้องต้นขึ้นลูกแล้วครับ ก็ประมาณนี้ครับพี่กบ
โอ้
ครับ
ก็เนาะพูดถึงทางแปลงนี้นะครับ ก็โอเคมากๆนะฮะ ในส่วนที่กบเห็นแล้วก็
ครับ
เขาเรียกว่า คือประทับใจประทับใจมากๆจริงๆครับมั่นใจ
ก็ประมาณนี้ครับพี่กบไม่มีอะไรแล้ว ครับ
ครับ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณเฮโรดมากๆเลยนะสำหรับวันนี้นะฮะขอบคุณครับเฮโรดครับ
แค่นี้นะ ครับพี่กบครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ โอ้โหนี่ครับเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับ ที่กำลังทำอยู่อาจจะมีปัญหา อย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะก็ ก็ดูย้อนหลังได้นะ ผมว่าชัดเจนมากๆนะครับ ไม่ซับซ้อนนะง่าย ๆนะครับ แล้วผม ให้ท่านเห็นแบบ ช้าๆแล้วครับเพื่อนๆครับ ดูซ้ำไปซ้ำมานะฮะคลิปนี้นะครับซ้ำไปซ้ำมานะแล้วก็จดไว้นะครับ แล้วก็เป็นเป็นข้อมูลไว้ในการทำทุเรียนของท่านในปีต่อๆไปด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ